สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันนี้ซิตี้เปิดบ้านชนะแมนยูไป 3-0 นะครับ 2 ประตูของฮาแลนด์แล้วก็ 1 ประตูของโฟเดนนะครับทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าก็กลับมาชนะ หลังจากที่แพ้ในลีกไป 2 นัดก่อนหน้านี้นะครับในรายละเอียดมีอะไรบ้างมาดูที่11ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งแมนซิตี้มาระบบ 4-1-4-1 ประตูดอนนารุม่าข้างหลัง 4 คนกวาดิโอ ดิอาส โอไลลี่ และคูชานอฟกลาง 3 คนโรดรีโฟเดนไรเดอร์ปีกซ้ายโดกู ขวาเบนาโดหน้าเป้าฮาแลนด์นะครับวันนี้ทางเป๊ปก็ประเดิมดอนนารุม่าเลยนะครับลงตัวจริงส่วนโฟเดนหายเจ็บกลับมานะครับวันนี้เบียดออสการ์บ๊อบหลุดตัวจริงไปนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยก็โอไลลี่ลงแทนอัตนูรี่ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับขวาใช้คูชานอฟก่อน ติโก้ลูอิสและมาเตอุสนูเนสนะครับที่เหลือก็ตามคาดส่วนทางฝั่งแมนยูมาระบบ 3-4-2-1 นะครับประตูบายินดีข้างหลัง 3 คนเดอลิกชอโยโรวิงซ้ายดอกกูขวามาสลาวีกลาง 2 คนอูกาเต้คู่บูโน่ส่วน 3 ตัวรุกอามัดเอมบูโมและเซสโก้นะครับอาโมริมก็มีปัญหาจัดทัพตรงที่เมาส์คุนย่าและดาโลเจ็บนะครับ ก็พื้นที่แดนบนน่ะเป็นอามัดลงแทนเมสันเมาส์ในตำแหน่งกลางเยื้องซ้ายไปนะครับส่วนทางขวามัสลาวีก็หายเจ็บกลับมาแทนดาโลพอดีนะครับ ก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยตรงเซสโก้ถือว่าได้ประเดิมในวันนี้นะครับแต่การที่ตัวรุกไม่เหลือแล้วนะครับจะใช้โจชัวเซิร์กซี่ก็เห็นเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับว่าไม่น่าจะ work เท่าไหร่ก็เลยนะถือว่าประเดิมเป็นตัวจริงนัดแรกไปภาพรวม11ตัวจริงทั้ง2ทีมก็เป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูรูปเกมกันเลยดีกว่านะครับมาครึ่งแรกกันก่อนเปิดมาเนี่ยถือว่าสู้กันได้สนุกเลยนะครับราวๆ15นาทีแรกของเกมเนี่ยถือว่าแมนยูเนี่ยเป็นลักษณะประมาณวันฟูลแลมเลยนะครับที่เปิดมาช่วงแรกเนี่ยจะสู้ได้ดีแต่พอมาเสียประตูปุ๊บเนี่ยทีมก็จะแกว่งทันทีเลยนะครับซึ่งเป็นการเสียที่ค่อนข้างง่ายมากนะครับนาที18โดกูนะครับวันนี้ได้ปีกซ้ายแต่จังหวะนี้มายืนฝั่งขวานะครับมีจังหวะเปิดเข้าไปติดอูกาเต้ก่อนครั้งแรกเก็บบอล2ได้นะครับบอลยังโชคดีเด้งมาเข้าทางเขาก่อนเปิดซ้ำไปอีกทีโฟเดนอยู่ในพื้นที่ในกรอบเป็นกำลังดีเลยนะครับได้โขกนี้เข้าไปทำให้ซิตี้ออกนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วเกมเนี่ยซิตี้มีโอกาสที่จะยิงให้ไหลตั้งแต่ตอนนั้นได้เลยนะครับแต่ยังไม่เฉียบคมมากพอนะครับมีโอกาสทองของไรเดอร์นะครับได้ยิงแต่บายินดียังเซฟไว้ได้พอพ้นตรงนั้นมาแล้วเนี่ย จากจังหวะตรงนั้นก็แมนยูค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วก็ประคองจบครึ่งได้ด้วยการเสียเพียงแค่ประตูเดียวนะครับซิตี้เล่นๆไปเนี่ยก็ดูจะแอบเสียวอยู่เหมือนกันเพราะว่าความเนี้ยบของซิตี้เนี่ยความจริงวันนี้ก็ยังไม่ได้แบบเทียบ อยู่ในมาตรฐานที่ซิตี้ผมว่าเนี้ยบกว่านี้ได้นะครับคือแบบมีจ่ายเสียอยู่เป็นระยะนะครับแต่พวกเขาก็ยังไม่แบบโดนลงโทษขนาดนั้นในเกมวันนี้ครึ่งแรกนะครับเลยจบไปครึ่งเวลาแรกซิตี้นำอยู่ด้วยสกอร์1-0ส่วนเกมครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเกมกลายเป็นว่า แมนยูลงมาดีนะครับครองบอลได้ราวๆ7นาทีในการออกสตาร์ทครึ่งหลังเลยนะครับซึ่งเหมือนกับว่ามันมองได้2มุมนะครับว่า1แมนยูเล่นดีขึ้นในครึ่งเวลาหลังในการออกสตาร์ทมานะครับหรือว่ามุมที่2เป๊ปไปเลือกวิธีเล่นว่าแมนยูในเมื่อ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายในจังหวะที่เขาได้ครองบอลเนี่ยไม่ค่อยมีความแน่นอนอะไรเท่ากับว่าเกมรุกจะไม่มีอะไรหรือเปล่าเลยอ่ะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้แมนยูเปิดบุกมาเลยอ่ะมองได้2มุมในตรงนี้นะครับซึ่งก็แล้วแต่คนจะมองเลยนะครับ อ่ะก็เป็นว่าเนี่ยพอซิตี้เลือกเล่นหมากอย่างนี้นะครับ กลายเป็นว่าพอเล่นไปแล้วเนี่ยมันเข้าทางซิตี้มากกว่านะครับแล้วก็มาได้ประตูจากจังหวะความผิดพลาดของแมนยูจริงนะครับอ่ะนาที53ก่อนเป็นบอลทุ่มนะครับแล้วแมนยูเนี่ยไปโดนโอไลลี่แกะออกมานะครับแล้วกลายเป็นว่าโดนแทงตามทางมาเรื่อยๆเลยโอไลลี่จ่ายให้โฟเดนโฟเดนจ่ายให้โดกูโดกูจ่ายสุดท้ายเนี่ยให้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับหลุดไปแล้วก็ยิงไม่เหลือนะครับฮาแลนด์กับในกรอบแบบนี้ถ้ามีจังหวะก็ยากที่จะพลาดนะครับก็ นั่นแหละครับ 2-0 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แมนยูกลับสู่สภาวะการแกว่งอีกรอบหนึ่งเหมือนกับตอนเสียลูกหนึ่งใหม่ๆนะครับ ก็นั่นแหละครับถือว่าความจริง ซิตี้เนี่ยก็มีความไม่คมอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีฮาแลนด์เนี่ยหลุดจากจังหวะโดกูจ่ายหลังจากที่นำ 2-0 ไปเลยนะครับแต่ฮาแลนด์ถือว่ายิงแบบไปชนเสาแบบไม่น่าเชื่อเลยในจังหวะนี้นะครับถ้าใครได้ไปดูภาพช้าเนี่ยคือไรเดอร์จะแบบยกมือดีใจแทบจะล่วงหน้าไปแล้วนะครับแต่ ไม่เข้าเฉยเลยลูกนี้นะครับเนี่ยก็เลยพลาดตรงนี้ของฮาแลนด์ไปก่อน1ดอกนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเป็นระยะนะครับโดยแบบรอแทงให้หลุดมาของแมนยูแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นแมนยูโดน2ลูกแล้วมันต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับสิ่งที่เห็นได้เลยคือแมนยูหลังเริ่มดันสูงนะครับแล้วก็เริ่มแบบมีความลนลานอะไรต่างๆด้วยนะครับ แมนยูก็มีแก้เกมด้วยนะครับคือพอโดน2ลูกแล้วก็ใช่ว่าจะนิ่งนอนใจนะครับ มีส่ง ไมนูลงมา กับแม็กควายนะครับชุดแรกก่อนแทนมัสลาวีแล้วก็โยโรคือถอดโยโรไปเพราะว่าวันนี้ก็โดน โดกูเผานะครับเอาแม็กควายมาช่วย ส่วนไมนูลงมาเนี่ยแทนมัสลาวีก็เป็นการขยับอามัดที่เล่นปีกซ้ายในวันนี้มาเป็นวิงขวาดันบูโน่ขึ้นไปเล่นกลางรุกแล้วก็ไมนูลงมาคู่อูกาเต้นะครับซึ่งผมมองว่าตรงจุดนะควรจะแก้ตั้งแต่การสตาร์ทพักครึ่งเราด้วยซ้ำไปแต่ ก็นั่นแหละครับความเป็นอโมริมนะครับคือมักจะทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับนั่นเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมมองว่ามันก็แก้เกมช้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอลงมาเนี่ยถามว่ากลางดูดีขึ้นไหมก็พอโอเคนะครับแต่ด้วยความที่มันลนลานไปแล้วนะตอนนั้นนะครับ ก็เลยถือว่ามันมีจังหวะที่ก็มาพลาดกันเองจนได้นะครับอย่างที่บอกไปว่า แมนยูเสียโอกาส เสียวันนี้เพราะความผิดพลาดของตัวเองซะเยอะเลยนะครับลูกที่เสียลูกที่3เนี่ยนาที69จากจังหวะชออูกาเต้แล้วก็แม็กควายนะครับไปจ่ายวนเวียนกันแดนหลังเนี่ยแล้วก็เสียกันจนได้นะครับเป็นแม็กควายในจ่ายสุดท้ายโดนผู้เล่นแมนซิตี้ตัดนะครับ เป็นแมนซิตี้ได้สวนซิลวาก็แทงให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับทีนี้ก็หลุดเป็นทุ่งเลยนะครับเนื่องจากว่า แมนยูกำลังจะทำเตรียมบิวอัพ ขึ้นมานะครับ แล้วหลังดันสูงทีนี้พอโดนตัดปุ๊บกลับไปตั้งโซนรับไม่ทันนะครับเลยนั่นแหละครับที่เลยเป็นทุ่งแบบที่เห็นกันนะครับ ฮาแลนด์หลุดไปอย่างเงี้ยก็ทีนี้ไม่พลาดเหมือนลูกที่ยิงชนเสาแล้วนะครับคราวนี้ยิงด้วยความเยือกเย็นเข้าไปเป็น 3-0 นะครับลูกนี้ทำได้แล้วก็เป็นลูกที่2ให้กับฮาแลนด์นะครับพอลูกนี้ไปเนี่ยก็ถามว่า game over แล้วนะครับเพราะว่ามันห่างช่วง3ช่วงสกอร์นะครับแล้วแมนยูสภาพเนี่ยคือแบบ ไม่ไหวแล้วตอนนั้นจริงๆนะครับแม้จะเปลี่ยนตัวอะไรลงมาอีกก็ตามนะครับผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วเพราะว่ามันแบบเกินเยียวยาจริงๆส่วนทางฝั่งซิตี้เนี่ยก็ ทางเป๊ปก็ได้พักตัวผู้เล่นในช่วงท้ายนะครับส่ง บ๊อบส่งนิโก้ลงมาพักแทนโรดรีแล้วก็ฮาแลนด์นะครับ แล้วก็จบเกมนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับความจริงมีโอกาสของไรเดอร์อีกนะครับที่น่าจะใส่สกอร์เพิ่มได้แต่ก็ยิงออกไปแบบ เหลือเชื่อเหมือนกับฮาแลนด์เหมือนกันนะครับในจังหวะตรงนั้น ก็นั่นแหละครับเลยทำให้เกมนี้จบไปด้วยสกอร์ 3-0 เท่านั้นนะครับความจริงก็น่าจะมากกว่านั้นอีกนะครับ ก็ถือว่าสรุปโดยรวมในเกมวันนี้เลยนะครับผมมองว่าเป็นเกมที่ แมนซิตี้นะถ้าว่ากันตรงๆเลยนะครับผมมองว่าพวกเขาก็เล่นไม่ได้เนียบมากถ้าเทียบกับสมัยที่เขาเป็นแชมป์4 ปีติดมาเนี่ยผมว่า ซิตี้สามารถเล่นได้ดีมากกว่านี้ได้นะครับแต่วันนี้ผมมองว่าพวกเขา ฉวยโอกาสทางความผิดพลาดแล้วก็แท็กติกที่เป๊ปเลือกเนี่ยผมว่ามันถูกต้องนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยพอนำ 1-0 พยายามหาลูก2ไม่ได้ก็พยายามจะปลอดภัยแต่มันก็ยังแบบมีความกดดันอยู่ไม่ได้ครึ่งหลังเลยลงมาเล่นแบบ ให้แมนยูบุกไปเลยแล้วก็ฉวยโอกาสความผิดพลาดซึ่งถือว่าเลือกตรงนี้ได้ถูกต้องนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ซิตี้ ยังไม่เนียบมีจ่ายพลาดให้เห็นแล้วก็อย่างในช่วงท้ายเนี่ยคือแบบเรายังเห็นกันเลยนะครับว่าซิตี้ปล่อยโอกาสให้แมนยูได้หลุดยิงขนาดนั้นได้ไงนะครับ จากโอกาสของเอ็มบูโมบ้างคาเซมิโร่ก็ดีหรือดอกูนะครับแต่ติดที่ว่าแมนยูเนี้ยมันความเป็นเรดาร์อะไรต่างๆการจบสกอร์เนี่ยไม่มีเท่านั้นเองนะครับคือตรงเนี้ย ถ้ามองมุมนึงแมนซิตี้อาจจะมองว่าแมนยูไม่มีอะไรก็ได้นะครับแต่ผมว่าบอลของเป๊ปเนี่ยเขามันจะ perfectionist แต่แบบไม่ค่อยปล่อยโอกาสอย่างเงี้ยให้หลุดมานะครับผมก็คิดว่าซิตี้วันนี้ยังไม่ได้เนี้ยบเท่าไหร่แต่ในจังหวะฟุตบอลเนี่ยวันนี้ซิตี้ก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมกว่าจริงๆนะครับโดยไฮไลท์หลักๆก็คงจะเป็นฮาแลนด์นี่แหละครับที่ถือว่าเป็นคนที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับในช่วงเวลาตรงนี้ตั้งแต่ออกสตาร์ซีซั่นมาก็ ตั้งแต่มาอยู่ซิตี้เนี่ยมันก็ทำได้ดีนะครับปีนี้ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ล่าสุดกับทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยก็เพิ่งกดมา5ลูกในการถล่มมอลโดวามา10ลูกกว่าๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอนั่นแหละครับถือว่าถ้าวัดในลีกอย่างเดียวนะถือว่าเล่นมา4นัดยิงไป5ประตูก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับถือว่าวันนี้น่าเสียดายที่ไม่แฮตทริกนะครับผมว่าความจริงวันนี้น่าจะโดนแฮตทริกได้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมีความไม่คมอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับกับการที่อย่างน้อยใส่สกอร์ได้ขนาดนี้นะครับก็เป็น man of the match แบบไม่ต้องสืบนะครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับวันนี้โดกูก็ปกติที่มึนๆแฟนซิตี้บ่นๆกันในช่วงหลังๆมานี้ก็ยังเป็นเทพได้เลยในเกมนี้กับการที่เจอแบบกองหลังแมนยูที่ต้องบอกว่าค่อนข้างหมูเลยนะครับแบบโยโร่วันนี้หลุดฟอร์มนะครับชออย่างเงี้ย โดกูจัดไป2แอสซิสต์เลยนะครับ ก็นั่นแหละวันนี้เป็นวันที่ดีของแมนซิตี้ไปนะครับแต่ในเรื่องเกมแนวรับเนี่ยผมว่าก็ยังมีแบบความไม่เนียนไม่เห็นต้องไปปรับกันต่อนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีเกมแบบ ไบรตันให้เห็นบ้างหรือเกมกับสเปอร์ก็ดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยให้เห็นอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีไปในวันนี้นะครับแต่ยังมีบาดแผลให้เห็นยังไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้นะครับแล้วก็ถือว่าในลีกนัดหน้าเนี่ยเจอของแข็งอีกหนึ่งเกมเลยนะครับจะไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับเนี่ยถือว่าเป็นการวัดอีกหนึ่งครั้งของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับว่าชัยชนะวันนี้จะเป็นแบบเหมือนภาพลวงตาไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไป ส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับวันนี้ก็ถือว่าปัญหาเก่านะครับถ้าใครได้ติดตามมาก็ยังคงทรงเดิมๆเล่นดีแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เละเทะในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เล่นดีในวันนี้มันก็หาได้ยากนะครับเพราะถ้าว่ากันตรงๆเลยมันก็ยังเป็นสภาพเดิม ใน ตรงกลางเนี่ยก็ขาดสมดุลนะครับบูโน่โอโกเต้ปัญหาเดิมปีกซ้ายเนี่ยคือสร้างปัญหาใหม่อีกก็คือเอาอามัดไปยืนนะครับแล้วก็เล่นไม่ค่อย work ด้วยแทนที่จะหลายๆสื่อคาดตอนแรกคือบูโน่ไปเล่นตรงนั้นเลยแล้วก็เอาไมนูหรือคาเซมิโร่มาแพ็คคู่อูกาเต้จะดีกว่าซึ่งนั่นแหละครับอาโมริมก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ในจังหวะเกมว่าเขามักจะทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงซึ่งวันนี้ก็จัดมาแบบนี้นะครับถือว่าเสียของไปเลยอามัดไปยืนตรงนั้นนะครับ ส่วน จังหวะความแน่นอนในเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องแบบไม่น่าเชื่อว่าเขาคุมมาเกือบจะ50นัดแล้วแต่การจ่ายบอลอะไรต่างๆเนี่ยยังสเปะสปะอยู่เลยนะครับการเข้าทำก็ ต่างคนต่างเล่นนะครับอย่างวันนี้คนจบสกอร์มากสุดจะเป็นเอมบูโมนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยแต่ก็ ทำได้ไม่ดีนะครับไม่มีคนเชื่อมด้วยเนี่ยก็ไม่รู้จะโทษเขาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ นั่นแหละเป็นประมาณนี้ไปนะครับคือมันภาพเก่าๆเลยแมนยูนะครับหลัง3ก็ชอก็หมดสภาพแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับโยโรก็ยังเด็กมันจะมีวันที่พลาดแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนการแก้เกมก็ไม่ไหวนะครับแม็กควายลงมาก็จัดไปอีกหนึ่งแจกนะครับ เรียกได้ว่า มองไปตรงไหนก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็เป็นปัญหาเก่าที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขด้วยสำหรับแมนยูนะครับ คงก็ต้องทุกทนกันต่อไปสำหรับทางแฟนแมนยูนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับเพราะว่ามันแบบเรื่องเดิมๆนะครับถ้าจะขยายความเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับสำหรับแมนยูในวันนี้ ก็ไปว่ากันต่อเกมหน้านะครับสำหรับแมนยูจะไปเจอกับ โอ้โหงานยากอยู่เหมือนกันเชลซีนะครับ โอ้ก็ สู้ๆครับแฟนแมนยูนะครับผมจากใจแฟนลิเวอร์พูลก็เคยมีช่วงที่ตกต่ำมาแบบนี้มาแล้วนะครับมันก็เป็นวัฏจักรฟุตบอลนะครับถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกันได้นะครับถือว่าปลอบใจแฟนแมนยูในช่วงท้ายไปนะครับ สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้วันนี้ก็คิดว่าน่าจบเป็นที่มาที่ไปแล้วกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนซิตี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยต้องมามันกันต่ออีกนะครับหลังเดี๋ยวมีแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาคั่นก็เดี๋ยวทำคลิปกันต่อเช่นเคยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับหากใครฟังมาจนถึงนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วย มีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวก็คอมเมนต์ตอบกลับแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็เวลาหมดเท่านี้แล้วกันนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ